ดีจ้า มื้อนี้มาพ้อเจ้าของอยู่
ยังว่าสิขโมยมา ก็บ่ลัก
<laughs> ขี้ขโมยหยัง มีคนมาลักติ
เว้าเล่นไปสลัด คือบ่ลักให้แน่
อ๋อ
ลักให้ สึกเมื่อไหร่คะ
เมื่อ 2 วันที่แล้ว
อันนี้เขาปลูกใหม่เด้นี่กิ่ง นี่
อันนี้องุ่น 6 เดือน
นี่ 6 เดือน
เดี๋ยวก่อนจะเข้ามาข้างในดูองุ่น 5 เดือนหรือยัง
5 เดือนเนี่ย มองพักผ่อนใช่ไหม
อันนั้นคือเป็นซุ้มปลูกโชว์ เผื่อขายต้นพันธุ์ คนจะได้รู้ว่า 5 เดือนได้ขนาดนี้
เออ ดีจ้ะ 5 เดือนแม่นบ่
แม่น มอมแมมถอยเลยลูก ไป
อันนี้คือ 5 เดือน เพราะว่าถ้า 8 เดือนก็เก็บผลได้แล้ว
5 เดือนก็ได้เก็บที่
เออ
แดด กำลังไลฟ์สดสิลงเฟซให้ลูกสาวลงไลฟ์เพจให้ด้วยนะ พอดีที่มาขอมาตัวนะ ให้ชิมได้ด้วยพี่หอย
เอามันสุกเลยติ
มันกินได้เลยเหรอครับ
เอามันสุกติ
อันที่ห่อไว้เนี่ย อันนี้ เอามันก็สุก องุ่นมันเริ่มต้นที่ 4 เดือนสุก เริ่มเป็นลูก
อ๋อ
ไข่สายพันธุ์ใหม่ของยูเครนค่ะ แล้วบัดนี้องุ่นมื้อนี้คือปลอดภัยนะคะ ห่อไว้แล้วเนี่ย
อ๋อ ปลอดภัยไม่มีสารอันตราย
ข้างในคือองุ่นของเราจะปลอดภัยค่ะ ถ้า
แม่ลองชิมดูได้เลยนะ
เนี่ย ให้ชิม
มันลูกมันใหญ่
อันนี้เด็ดชิมได้เลยใช่ไหม
มันใหญ่อยู่เด้อนะ มันจะ
นี่เบิ่งลูกไง เลือกสีดำๆ จัดค่ะ
เรื่องสีดำจัด
แม่
อุ้ย
หวานหวานกระซ้ำแม่มักเปรี้ยวหวาน
เพีย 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 ผัวพันธุ์ใหญ่
อุ้ย อร่อยแม่ชิมเร็วๆ
คือเฮาบ่ได้บำรุง
พี่น้อง อันนี้ แล้วเบิ่ง แม่หอย แม่หอยปิดออกจากขวดเลยนะคะ
ได้ทุกคนนะคะ
แต่เบิ่งแม่หอย
เนี่ยหน่วยเนี่ยดำ
ดูนะคะ
อ่ะ กินให้ดูสิ
อุ้ยหวานนะ
ยัง
ปลาลักกันนะกัน
เป็นยังไงแม่
ถ้าใครมาสวน
อันนี้ออกจากสวนค่ะ
สดจากต้นเลยนะคะหวานไหม
อ๋อ คือ คือใครมาตรงนี้ก็คือสามารถชิมได้
มีเม็ดหนึ่ง
เราซื้อไปแบบ
คืออันนี้เขาไม่ได้สลาย มันปลูกแบบธรรมชาติ
เอ้า
ไม่ได้เร่งต้น แค่ให้
ถ้าเธอให้ซิมนะมันก็สิหวนไปตัวนี้
อ้าว หวนก็หวนพี่ มันออกเรื่อยๆ เห็นปะ เป็นดอกเล็กดอกใหญ่ดอก
อันนี้เขาเอิ้นพันธุ์อิหยัง
ใบขนัว
ใบขนัว
เมื่อกี้ลูกค้ามาเอาไปแปดต้น
ป๊าด เอาไปปลูกเหรอครับ
อันนี้มันเปรี้ยว อย่าเพิ่งเด็ด อย่าเพิ่งเด็ด
แม่ชอบ แม่ชอบเปรี้ยว
มันอร่อยอ่ะ
เขาจะให้มันเป็นเฟส อันนี้หวานค่อยกิน
มีน้อยเดียวค่ะ
เก่งกินหลายอันละ
เออ เออ มันเดียว
จริงๆ ถ้าทำสลายเมล็ดจะบ่มีเมล็ด แต่ว่าเขาบ่ได้เฮ็ด ถ้าเกิดเป็นธุรกิจแบบนั้นคือเฮ็ดออกมาเป็นเซตเป็นเซตไป เขาสลายเมล็ด
อันนี้ซุ้มนั่งเล่น
แม่น ซุ้มรับแขก
เออ ซุ้มรับแขก
มา
การเดินเข้ามาต้องชมต้องเห็น เดี๋ยวจะเอาป้ายมาติดค่ะ
มาแล้ว
ป้ายมื้อนี้เอามาบ่ไหวมันใหญ่ กำลังเขียน
อันนี้ครับ ปลูก 4 เดือน
ห่อไว้
5 เดือน
4 เดือนคือได้ผลแล้ว อันนี้คือองุ่น 5 เดือน ชิมเบิดไปหลายพวงแล้วพี่ ผู้ใดมาก็ให้เพิ่นชิมไง
มันฝ่าวออกเนาะ มันฝ่าวออก
องุ่นหมู่นี่ไอ้หนอมมันเฮ็ดง่าย สายพันธุ์ยูเครนน่ะ
เด้
สายพันธุ์ยูเครน
บัดนี้เธอเพาะพันธุ์ไว้แล้วแม่นบ่
แม่น แต่ว่าอีกประมาณ 2 อาทิตย์ คือเดี๋ยวนี้ฉันสั่งต้นเขามาอยู่ เพราะว่าของฉันเฮ็ดบ่ทัน มันออกบ่ทันลูกค้า ก็เลยสั่งต้นมา มันเลี้ยงเอา
แสดงว่ามีคนสั่งไปแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนี้ 10 กว่าต้นแล้วค่ะ ที่สั่งไว้ มดอยู่ตรงไหนมากัด
มดอยู่ไฮ่นาเขาพุ้น
เดี๋ยว
มันคือตามมาฮอดที่
ป้าไปดูสวนใหญ่กัน มาสิ เจ้าของสวนมาเลย จะแม่หอยสิพาไปเบิงสวนใหญ่นะคะ แต่นี่คือมันย่อยย้ำยางอยู่ค่ะ
สวนองุ่น
สวนใหญ่เหมือนคนมาดูนี่แหละ คนมาดูก็งามใหญ่น้ำค่ะ
มาสั่งจองไว้ได้เลยนะเนี่ย ใครที่ชอบองุ่น แบบนี้จะเป็นแบบสลายเมล็ด
ไม่ต่างกินเรากินกับส่วนมันบ่หวานอยู่ มันก็หวานอยู่
คืออันนี้เขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยหวานบ่อย่างเด้เมื่อกี้เนี่ยคือธรรมชาติ
ธรรมชาติล้วน
ไม่ตามกิน เขากินอยู่หม่องอื่นอ่ะ มันจะ
โอ้โห อุ้ยแม่ลูกมันใหญ่กว่ารอบนั้นที่เรามาเนาะ
รสชาติของสายพันธุ์เขาใช้ได้
อันนี้หวานนี่แหละ
โอ้โห ดกมากทุกคนดูนะ ดกมากนะครับ เขียวๆ นี่คือลูกองุ่นหมดเลยนะ
มาดูสวนองุ่นนะคะ
พันธุ์รูทนี่อร่อยมาก
พันธุ์รูท
ที่น้องจับอยู่เนี่ย
พันธุ์รูทนะครับนี่
เซเบิลซีดเลต
โอ้
อันนี้รูทเพอร์เลต
เซเบิลซีดเลต
เออ
พูดสิ
เซเบิลซีดเลตตะกี้
เออ
อันนี้เนี่ย 10 สายพันธุ์
แม่ฮู้จักสายพันธุ์เบิดเด้
เออ
จ้า
เออ แม่ฮู้จัก แต่ว่ากับบางสายพันธุ์ก็จำชื่อบ่ได้ ตะกี้แม่ก็ติดไว้คือกัน
ปีที่แล้วนี่เขาบอกอร่อยมาก แต่บ่มีสายพันธุ์ บ่มีต้นพันธุ์ขาย แต่ปีนี้ฉันก็เลยแบบ อยากทำสายพันธุ์ขาย
อันนี้กว่ามันจะได้กินกี่เดือนครับเนี่ย
อันนี้ประมาณเดือนพฤศจิกา ประมาณเริ่มต้นที่ปลายเดือนพฤศจิกา
ปลายเดือน อ๋อ
ปลายเดือนพฤศจิกาเริ่มต้น
ก็อีก
ปีนี้มันดกกว่าปีกายนี่เด้อนี่
แม่นบ่
ดกกว่าปีกายนี่
ต้นต่อไปก็จะเป็นอันนี้เห็นไหม เริ่มเข้าสีแล้ว เนี่ย
อ๋อ เริ่มออกสีแล้วเนี่ย
คือเปลี่ยนสีแต่ว่าความหวานยังบ่ได้ค่ะ ใช่ ความหวานเขายังบ่ได้ ค่ะ
เริ่มเข้าสีแล้ว
พอสุกจัดนี่เขาจะแดงแบบแป๊ดเลย
มัก มักแต่อีแม่มดนี่แหละ มันยังใหญ่ดี
แม่มดปีนี้ก็ดกนะคะ
แม่มดมันใหญ่มาก
จ้า ยังไงเส้นหัว
อันนี้แม่มด
แม่มด
แม่มดมันสุกมันจะกลายเป็นสีดำ
แต่รสชาติที่อร่อยที่เขาลืมไม่ลงคือสกาลอตต้า เนื้อแน่น ไม่มีเมล็ด ใช่ค่ะ สุกสีแดง เนื้อแน่นไม่มีเมล็ดแล้วก็กรอบ เปรี้ยวนิดๆ หวานมาก
ถ้าอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยกินได้ยัง ยังใช่ไหม
ยัง มันเปรี้ยวอย่างเดียวค่ะ
มันดิบอยู่เนาะ
จ้าเปรี้ยวอย่างเดียว
แม่ลอง
บ่ล่ะ
อันนี้ยังกินไม่ได้ค่ะ ถ้ากินได้ก็คือให้กิน บ่หวงหรอก แต่ซ้ำสิชิม
อุ้ย นี่ไง มันเป็นสีนี้แล้วอะ
ค่ะ อันนี้บิวตี้เขาจะดำสนิทเวลาสุก
อ๋อ แต่ถ้าเป็นสีม่วงๆ คือยังไม่สุกดีเนาะ
ยังไม่สุกค่ะ ดำ ดำ
แล้วอันนี้ล่ะ สุกยังม่วงๆ
อันนี้กำลังใส กำลังใส
อันนี้ก็ยังไม่ม่วง อันนี้ก็ม่วงอยู่แต่ยังไม่ดำสนิท
ยังไม่สุกเลย
อ๋อ ถ้าบางสายพันธุ์ก็จะเป็นสีนี้เนาะ
ใช่ อันไหนที่เริ่มเปลี่ยนสีเขาจะเปลี่ยนเร็ว แต่ตัวนี้เขาดังดำสนิทเขาถึงจะสุก
เอาไปทำไวน์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ความหวานเขายังบ่ได้ค่ะ แม่น
ปีนี้ดกกว่าปีกายนี่ ปีกายนี่อยู่แถวนี้ยังบ่ทันมีหมากเด้นี่
เบิ่งนี่ดูเปีย
หมากยังบ่ดกเลย
นี่อยู่แก้งคร้อนะทุกคน เต็มเลย
มาเบิ่งพวงนี่ เบิ่งนี่ พวงนี้หมากใหญ่นี่
สีสันนะครับ
ดูนี่ สะออน
อันนี้มันบ่ทันเต็มที่ ถ้ามันเต็มที่มันสิหน่วยใหญ่ แล้วมันก็สิ เหลียวไปมันก็สิมีแต่หน่วยมัน
หน่วยอะไรนะ
หน่วยมัน
ชมนะคะ วันนี้บอสเก่งกับแม่หอยมาชมสวนนะคะ
ครับ มาชมสวนครับ แม่บอกว่าขโมยมาดู
จ้ะ อยากให้แม่หอยเป็นขโมยให้ แฟนคลับเยอะมาก ผู้ใดมาสวนนี่ก็บอกว่าเป็นแฟนคลับแม่หอย บ่เคยเห็นก็เห็นว่าซั่นเพิ่นว่า
จักหน่อยนี่ หน้าแล้งนี่คนแฮ่งสิมาเที่ยวดี
จ้า
เพราะว่าเฮาก็สิเปิดร้านพอดี
จ้า
สิได้เปิดง่ายบ่บุ
ไหนว่ามีแตงโมด้วย
แตงโมหมด
แตงโมหมดแล้ว
เมื่อวานนี้โพสต์ขายแม่หอย
เอ้า เห็นไหม
มีแต่หน่วยทอจังเสีย
ตอนเรามามันยังกันอยู่เลยเนาะ ทุกคนวันนี้หมด
มันหมดแล้ว อันพ่อบ้าน
ลูกหลงเขาเกิดเอง
เพราะว่าอ่อน
5 โลแม่ไอ้หน่อม 80 บาท ไอ้แจงพาโชว์ แซ่บหลายย่า
อยากกิน
แซ่บหลาย ซั่นทั้งแดงทั้งกรอบ เนื้อซ้ายเลย
อยากซื้อ มันบ่ทันแก่นั่นน่ะ
สุกค่ะ มีอยู่สามสี่ลูกแต่ยังไม่สุกค่ะ
โอ้ย
เก่ง
แม่น
เก่งถ่ายไปจังซี่ดู เพราะมีแต่หน่วยมันดิ
เออ เห็นอยู่
มีแต่หมากมัน
ทุกคนดูเนี่ย ห้อยระยงระยางเนี่ย อันนี้ก็สามารถเข้าชมได้ตลอดเวลาใช่ไหมครับ
ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเจ้าของ
แต่ว่าอย่ามาเด็ดของเขาเด้อ
เจ้าของสวนไปเกี่ยวข้าวก็โทรหาเอา
เออ
เดี๋ยว
อัน แต่ก่อนนั่นเขาไปไสบุ เฮาก็บุกมาสองคน
ฉันอยู่นาภู ฉันไปกู้มัน
เอาหลายอย่างเนาะ
คนสวนไหมคะ
คนสวนนะครับ ทำหลายอย่าง ก็มาสอบถามได้นะครับ
จ้า
ใครที่อยาก
โทรหาแม่หอยก็ได้
อยากได้สายพันธุ์ หรือว่าอยากได้มากินก็แล้วก็มาสอบถามเลย
ฮ้อนน่ะ
มันเอาอยู่นี่นี่ ลมบ่เข้า ลูกสาวยังว่าแม่คือบ่ไลฟ์สดมาให้เนี่ย
หมู่นี้คือว่างแต่ว่า
มีต้นนี้ที่มันเป็นโรคเห็นบ่เนี่ย แล้วเขาจะบ่จับหน่วยให้ ค่ะ มีต้นนี้แล้วก็เป็นไข่ป่า ไข่ป่านี่ก็จะโละอยู่ ต้นใหญ่แต่ว่าเขาบ่ หน่วยบ่โอเคเลย
มีต้นนี้ว่างกว่าหมู่ นอกนั้นก็
ปีกายนี่ดกดกเด้ต้นนี้
เออ มันเป็นหยังเป็นโรค
เขาเป็นโรคไหม เขาจะเป็นแต่กี้กิ่งเขาจะยาวมาพี้เลย แล้ววันนี้กิ่งดีๆ กิ่งตาย เขาก็เลยตัดออก วันนี้เวลาเขามาสะสมอาหารแล้ว
มันเป็นหน่วยน้อยๆ นึง
จ้า เป็นหน่วยน้อยเดียว คือเหมือนคนป่วยอะ พักฟื้นแล้วเขาก็สิบ่จับลูกจังซี้
เหมือนกัน
ฮ้อนน่ะ
เช้าๆ เย็น อากาศเช้าๆ ค่อยเย็น ช่วงบ่ายมามันฮ้อน
ฮ้อน
ค่ะ
อันนั้นเขาปลูกใหม่เนี่ยกำลังขึ้นค้าง
ก็จะเป็นเหมือนกันใช่ไหมแม่
คือกัน
แต่ว่าหน่วยมันจะเป็นแนวย่าง
อ๋อ จะเป็นเดินดูเอาใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ จะไม่ได้ห้อยแบบนี้
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูอีกรอบหนึ่ง
อันนี้หน่วยมันน้อยนะ มันเป็นพันธุ์ของมัน พันธุ์ไข่ปลา อุ้ย อ้าวอ่ะ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย เบิ่งเหี่ยดูล่ะ
อันเอาใบยางใบมัน ใบมันหนา
อะไร
มันอ้าวอ่ะ
อ่อนจริง มีพัดลมให้ค่ะ
เอ้า ตรงนี้หายไปแล้วที่นั่ง
บ่ได้มาเจ้า มาฮอดแต่
เขาสิเฮ็ดหม่องหั้นเด้
เออ เขาจะทำใหม่
มาเล่นดู แต่ว่าบ่ได้
เดี๋ยวจะเริ่มหาเก้าอี้หาหยังมาให้นั่งอยู่ค่ะ เพราะว่าฤดูคนมาเที่ยวสวนเขาก็จะหาแนวมาต้อนรับ
แม่นอยู่อีหลีล่ะ
ค่ะ
กำลัง
เขาก็สิได้ขายของอิหยัง
จักก็ได้แน่แหละ มันเฮ็ดบ่ทัน ก็เดี๋ยว
ไปนี่ใช้เวลาเฮ็ดจะเกือบเดือนแล้ว แต่ตอนเช้าตอนสวยก็มาเฮ็ดสวนนี่
ครับ
มา อันนี้ยอดข้าวโพดติเนี่ย
อันนี้สิปลูกแตงกวา
พูดล่ะ
ซื้อซองซื้อเม็ดแตงมันมาแล้ว
เฮาย่างกลับมาเบิ่งนี่ เอ้า ผู้หนึ่งไปไสเนี่ย
ตายแล้ว
เป็นหยัง
มันติดสาวแล้วมันเขายองมันหลาย
ว้าย
ป่วยตายแตะก่อนไผจะออกบ้าน
เอ้า
เหงาอยู่ผู้เดียวเลย
โอ้ยเนาะ
เบิ่งสายพันธุ์ใหม่ที่มันเฮ็ดง่ายจังได๋ไอ้หนอม นี่เขาบ่ได้เลี้ยงให้เป็นหน่วยเด้เนี่ย ดอกออกมาเห็นบ่อยู่หน้าไอ้หนอมเห็นบ่นี่ นี่คือสายพันธุ์ที่มันปลูกง่ายไง ฉันสิเด็ดทิ้งตลอดเลย เขาต้องการให้เขาเป็น
ให้มันขึ้นก่อน
ต้นสมบูรณ์ก่อนจ้ะ
อ๋อ คือมันรีบเกินใช่ไหม
มันไม่ มันก็จะประมาณนั้น ถ้าเกิดว่าเขาปล่อยให้เขาเป็นหน่วย เขาก็สิบ่ทันได้เต็มข้างจ้ะ แต่ว่านี่เขาต้องเลี้ยงกิ่งให้เขาเต็มข้างก่อน
อ๋อ มันก็จะห้อยมาตามอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ หน่วยก็จะห้อยอยู่แถวนี้
เลี้ยงให้มันปูไปสักก่อน ให้มันทาออกไป
แดดฝุ่น ฮ่มไม้เขาก็เย็นกว่า
นี่นะครับ สวน
อ้าวอ่ะ
ไร่องุ่น
ไร่องุ่นดวงจันทร์
ไร่องุ่นดวงจันทร์
จ้า มันคือเอาง่ายๆว่าเฮาบ่มี แต่ว่าอยากได้อยู่แหม ก็เลยอยู่เถียงนาน้อย
ไปก่อน งัดขึ้นรถลงมาเช้าว่าบ่มีมาเฮ็ด ก็เลยเอาลงรถอีก
ถ้าสิมีบ้านก็ต้องมีเงินเฮ็ดอีกเนาะ เฮ็ดซ้ำเฮาเฮ็ดได้ไปก่อนซะเด้ มีแต่แนวอยากล่ะ แต่ว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปซั่นเด้อ
คนเอามาอยู่หน้าบ่เดียวแถวนี้นะ
จ้ะ
ดู
จ้ะ มีต้นพันธุ์ขายพร้อม กินน้ำเด้อค่ะ นี่กระติกเด้อ
มีต้นพันธุ์
อันนี้เจ้าของปักเสียบเองแม่นบ่นี่
แม่น
โอ้ย ยังไม่ได้กินอยู่นะ
จ้า คุณแดดไล่เนี่ย ตะกี้ก็นั่งพากันนอนเล่นอยู่นี่
อ๋อ ก็เป็นต้นพันธุ์องุ่นเหรอคุณแม่ อ๋อ ก็จะเป็นพันธุ์
เขาเสียบกิ่ง มันเขาเอิ้นว่ากิ่งป่าเด้
ป่าคุณ
กิ่งตอป่า มันมีตอป่าต่างหากนะ แล้วมาเสียบกิ่ง เพราะตะกี้แม่ก็เคยเฮ็ดอยู่ แต่มันไม่สำเร็จ
อุ๊ย
มันต้องมีตอป่า
เดี๋ยวนี้ฉันก็ลงทุนไป 200-300 ตุ้ม ตายไปเกือบเบิดแล้ว เหลือแค่นี้แหละ จะมีใบขนัวนะ ที่เขาปลูกโชว์ คือเขาปลูกให้คนเห็นว่ามันปลูกง่าย ผู้ใดมาเห็นก็อยากได้ประมาณนั้น ที่จริงมันจะมีของอีหยังนะ ของลิลลี่กับ S48 ใบขนัวของฉันมีสายพันธุ์นั้น แต่เฮาบ่ทันได้ขยาย
พูดอะไร เรียกว่าอันหมากนี่ก่อนนะ
ต้นละมุด
ไอ้ต้นละมุด น้อยๆก็เป็นหมาก
ใส่บูทแล้วลงไปเก็บเอาผักกันจองไป
บ่ทันได้ขายของ บ่ทันได้ขายของ
เก็บไปกินเด้อ
ขายของมาเก็บนะ ผักกันจอง
สิขายยามใดลูกค้าถาม
บ่รู้อ่ะ บ่รู้ ทันได้แล้วธุระ อุ้ย ฮ้อนนะ
ฮ้อนอีหลีแหละ บ่มีลมแล้ว เขาคือว่ามันเข้าอากาศหนาวคือฮ้อนแท้
จัก บ้านเฮาบ่หนาวง่ายๆดอก
เนาะ นี่ละองุ่นเฮ็ดยากก็เพราะว่าอากาศบ้านเฮามันบ่เย็นล่ะ ก็เลยบอกบ่ได้ว่าเอาแท้ๆมันสิสุกมื้อใด ถ้าอากาศฮ้อนจังซี่เร็วเด้
เป็นอะไร
เหี่ยวออกอ่ะ
มีพัดลม นี่ล่ะ อยู่ทุ่งนาเป็นซี่ล่ะ
จะสุก เริ่มสุกแล้วครับ เริ่มม่วงแล้ว
เริ่มม่วงแล้ว บ่แม่นสิง่อมแล้ว
หวานดีเนี่ย หวานดี
หวานดิค่ะ ถ้าลูกสีดำจัดจะหวาน
หวานจริงๆนะ
ค่ะ
นี่ครับ ไร่องุ่นอยู่ติดของแม่หอยเลย
ติดนาเลยค่ะ พวกเธอบ่มีหยังไปขายแม่นบ่มื้อนี้
ช่วงนี้บ่มีหยังค่ะ
สิพากันย่างเบิ่งข้าวอีกก่อน ข้าวล่มเบิด
โอ้ย สะออนข้าว สิเมื่อยละงานนี่
เมื่อย แต่ว่ารถ
เกี่ยวก็เสียหายหลายเด้ คันข้าวล่ม
รถเกี่ยวเขาบ่เว้านำเลย
นั่น
เขาเห็นข้าวล่มเขามาเบิ่งเขาบ่เว้านำเลย
เขาว่าบวกไร่ละ 100 อีก
เขา
น้อยดอก พวกเขาสิบ่ล่มปีนี้
แม่น เขาไปหาตั้งแต่ซุมข้าวตั้ง ซุมพ่อใหญ่เทียน ซุมพ่อใหญ่เทียนเขาไปหาเช็คชื่อเอาเลย
น้อยมากที่ปีนี้เขาบ่ล่มนะ
เออ เออ บ่ล่ม บ่เกี่ยวซ่างหัวมัน
แม่น
เขาว่า เอ้า ยาสูบ่ถามกูเลยติ บ่ เขาจะล่มก็ได้ เขาจะล่มก็ได้ เอ้า ล่มมันเกี่ยวบ่ได้ติ เลยว่า เออ บ่เว้าก็บ่ต้องเว้า ก็เลยว่าจั่งซี้
โอ้ย มันบ่อึดดอกรถเกี่ยว
แม่น บ่อึดดอก คันมาของพ่อใหญ่คง มาของเธอนี่ก็คือลงทวนเอาเลย
จ้ะ แต่ก็ข้าวเจ้าฉันก็สิพอเกี่ยวแล้ว
เนาะ มันอีกอาทิตย์กว่ามันก็พอเกี่ยวแล้วนะ มันเหลืองกล้วยเบิดแล้ว
เริ่มพอเกี่ยวแล้ว ข้าวเจ้า เขาก็จ้างคนไปนำแล้ว ฉันคือว่าฉันจะไปเกี่ยวเอา
อันนี้มันเกี่ยวบ่ไหวเนาะ มันล้มทับกันไปทั่วทีปทั่วแดน
แต่ข้าวเจ้าฉันบ่ล้ม ใครอยู่
มันล้มอันกล้วยกัน
ข้าวเหนียวก็จังซี่ล่ะ นาโพนก็งามอยู่ ใครแน่อยู่ มันบ่ล้มปานใด แต่ว่าเนี่ย หม่องเนี่ยล้มปูไปเบิดเลย กินน้ำสิล่ะ ปากแห้ง
กินข้าวอิ่มหลาย พากันกินตำบักหุ่งอิ่มหลาย สิย่างเบิ่งไปเรื่อยๆ ย่างเข้าเบิ่งเข้ามันแก สิไปย่างเบิ่งเข้าไปทางนี้บัดทีนี้
หาต้องได้มาชิมในโดมใหญ่
กะว่ามามื้อนี้บ่ได้ซิมนำหมู่
เอาบ่ซิมดู
สายพันธุ์ผู้ใดในโดมใหญ่
แต่ว่ามันหวานอยู่ต้นแหม
เอาก็หวานนั่นล่ะ
เปรี้ยวเด้ไหมเนาะ ตามที่เขากินอยู่ต้นมันจะเปรี้ยวๆ เด้
ชิมพวงใหญ่นั่นหวานบ่
ว่า
คักบ่
มักอะ มักออกเปรี้ยวๆ อมเปรี้ยว เออ น่ะอยู่ผู้เดียวติลูก
ขนุนก็มีหนุนจากเยอะ บักมี่
<laughs> โอ้ย เหลือโตนแท้ บ่มีเพื่อนเลยอีหล่า